สวัสดีค่ะ อมยิ้มนะคะ
ชื่อตอยค่ะ
ชื่อหนูนาค่ะ
อยู่ศูนย์น่าน
ความประทับใจเหรอคะ ประทับใจตรงที่เด็กมีจดหมายมาให้ทุกวันเลย
คงประทับใจจดหมายเด็กอะค่ะ
ตอนแรกๆเนี่ยเราเป็นคนที่กลัวเด็กมาก เด็กอะเขาเขียนจดหมายมาหาเรา
ไปเป็นอาสาสมัครที่อื่นก็เคยยังไม่เคยได้ ก็ได้ที่นี่แหละ เด็กๆก็บอกว่าแบบ ยังไงเดียเด็กๆก็รักครูอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วประทับใจเด็กคนหนึ่งที่ชื่อน้องแชมป์ค่อนข้างจะอ่านหนังสือ ยากกว่าคนอื่นเขา แล้วแกก็พยายามเขียนจดหมายมาให้ คือแกก็เขียนมาด้วยความที่ แกเขียนหนังสือไม่ได้อ่านไม่ออก แกก็พยายามเขียนจดหมายมาให้เรา ด้วยความที่แกอยากเขียนในความที่แกแบบรักคุณครู
เด็กเขามีความจริงใจแล้วก็มีความที่อยากจะทำความรู้จักกับเรา แล้วก็เด็กๆเขาเปิดใจให้กับเราอะค่ะ
ที่เด็กพับเป็นรูปหัวใจมาเลย แล้วก็ระบายสีมาให้พร้อมเลยค่ะ แล้วก็ข้างในก็เขียนแบบรักครูตออยากให้ครูตออยู่ที่นี่นานๆเนี่ยค่ะ
เพราะว่าเห็นเพื่อนคนอื่นส่งมา แล้วน้องแชมป์เป็นคนที่เขียนจดหมายให้ คนแรกที่ได้ก็คือแบบเออดีใจอะที่ที่น้องเขาพยายามทำให้ถึงแม้ว่าน้องเขาจะเขียนหนังสือไม่ได้อ่านไม่ออกแต่น้องเขาแบบอยากทำเพื่อคุณครูอะไรอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยเด็กคนหนึ่งที่พยายามทำแม้ตัวเองจะทำไม่ได้ แต่เขาก็ได้พยายามที่ดีที่สุด
ว่ามันเปลี่ยนทัศนคติหรือเปลี่ยนมุมมองของเราบางอย่าง อย่างเช่นแบบตัวหนูนาเองเนี้ย ตอนเนี้ยทัศนคติที่มีกับเด็กๆอ่ะมันก็เปลี่ยนไปอีกรูปแบบหนึ่งแล้วอะค่ะ มันก็แบบเราไม่ได้กลัวเขาเหมือนเหมือนเหมือนอย่างเคยๆหรือว่า ในชีวิตประจำวันที่เราไม่กล้าเข้าไปคุยกับเด็กอ่ะ ตอนนี้มันก็ไม่ใช่แล้วอะค่ะ
โครงการนี้ก็ คือเที่ยวที่ผ่านมาก็เคยเคยเป็นวอลันเทียร์นี่นั่น แต่ว่า คือประสบการณ์มันจะแต่ละที่อาจจะต่างกัน
ลองลองเปิดใจแล้วมาดูดีกว่าค่ะ เพราะว่า มันไม่ได้ใช่แค่วันสองวันอะมันอยู่เป็นเดือนเรา เราอยู่จนเหมือนแบบมันเป็นครอบครัวเหมือนเรากลายเป็น ส่วนหนึ่งในโรงเรียนนั้นไปแล้วอย่างเงี้ยค่ะ
งานการนู่นนี่นั่นแล้วทำให้แบบ เราใช้ใจทำงานอะมากกว่าที่เราจะใช้อารมณ์หรืออะไรอย่างเงี้ยทำงานเนี่ยค่ะ
คือนอกจากที่คนอื่นจะได้ประโยชน์อะหนูนะก็มองว่าตัวอาสาสมัครเองอะก็ได้ประโยชน์เหมือนกัน
ก็อยากให้ลองมาใช้ชีวิตดู มาลองหาประสบการณ์แบบนี้ดูอย่างเงี้ยค่ะ อืม